คน น่าจะเป็นกบภูเขานะครับ โอ้ ครับสวัสดีเช้าทุกคน เนี่ยตรงนี้ก็มีมีรูนะทุกคน ผมไม่รู้ว่ามันเป็นรูอะไรนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ขึ้นมาก็ประมาณครึ่งทางกันแล้วทุกคนเดี๋ยวผมจะ ลงไปในแม่น้ำนะครับ ตรงแม่น้ำเพเนจอนะทุกคนว่า มีปลาหรือเปล่านะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงฤดู หนาวกันแล้วนะทุกคน แถวนี้น่าจะมี อะไรสักอย่างหนึ่งทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ นี่ทุกคน ตอนนี้อากาศหนาวมากนะครับ โอ เค เราก็ได้เดินลงมาก็ประมาณครึ่งหนึ่งกันแล้วนะครับผมจะพาไปดูว่าแม่น้ำตรงจุดที่ผมจะพาไปนะครับว่ามีอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูนะครับ ไปเลสโก้กันเลย เราต้องเดินลงไปในแม่น้ำนะทุกคน มันยังมีน้ำหรือเปล่านะครับ โอ้โห มันยังมีน้ำอยู่เลยทุกคน แถวนี้น่าจะมี กบมีปูอะไรสักอย่างนึง เขาน่าจะได้นกได้อะไรกันทุกคน นี่ครับ นะครับ โอ้ย โอ้ น่าจะมีสัตว์ชนิดหนึ่งนะครับที่ลงมา กินน้ำกินอะไรนะครับ ผมได้ยินเสียงอะไรไม่รู้นะครับ เสียงเหมือนกบกันเลยนะทุกคน เดี๋ยวเราจะค่อยๆไปกันนะครับ ไปเดี๋ยวเราจะลงไปครับ ข้างหน้ากันต่อนะครับ ว่า ว่ายกดนี่หว่า ตีก่อนนะครับ ตัวใหญ่มากนะทุกคน น่าจะเป็นกบภูเขานะครับ โอ้ โอ้โห ยังไม่ตายนะฮะทุกคน ว้าวมันจะหนีนะครับ เอาละทักไว้ก่อนโอ้โหเดี๋ยวมันหนีนะครับ เดี๋ยวผมจะท้ายมันได้สมอลเล่ก่อนแป๊บนึงนะทุกคน คือนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะ ไปย่างกบกันนะครับ โอ้โห ตัวมันก็ใหญ่พอสมควรอยู่นะครับ มันเหมือนฝนตกลงมานะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้เผาไฟกันเสร็จหมดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะตามน้ำพริกก่อนนะครับ เพื่อที่จะไป ย่างไอ้กบภูเขานะครับ โอเคเดี๋ยวเราลุยกันเลยนะครับ โอเคเราได้ตัวหนึ่งกันแล้ว เดี๋ยวเราจะไปย่างกันทุกคนไป นี่ครับน้ำมะนาวทุกคนเดี๋ยวเราไปเก็บมาเมื่อกี้ตรง ข้างหน้านะครับ พอดีมีชาวบ้านเขามาปลูกไว้อยู่ประมาณต้นหนึ่งนะครับ นี่คือน้ำจิ้มของเรานะครับ ที่จะมา กินกับกบภูเขานะครับ วันนี้ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดูปกกบภูเขาของเราว่ามันสุกหรือยังนะครับ ฟะฟะ ไอตัวนี้น่าจะสุกแล้วแหละ โอ้ ตอนนี้ นี่นะครับกบของเราก็เสร็จหมดแล้วนะครับเนี่ย สุดยอดนะครับทุกคน สองกิโลนะครับ โอ้ ร้อนมากทุกคน ว้ายอันนี้คือเนื้อนะครับทุกคนเนื้อเนื้อเนื้อ อันนี้คือกบภูเขานะครับที่เราไปหามาเมื่อกี้นะครับ อันนี้คือน้ำจิ้มนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะลองชิมดูก่อนอันนี้ขานะครับ นี่คือน้ำจิ้ม จิ้มจากประเทศไหนไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเราจะลองกินดูนะครับ อืม อร่อยมากทุกคน อืม อร่อยมากทุกคน นี่นะครับ เอาไว้จิ้มกับน้ำจิ้มนะครับ เนื้อมันอร่อยพอดีเลย โอ้ ทั้งเปรี้ยวทั้งหวานนะก็อร่อยนะครับ อืม มาทุกคน อร่อยมากนะครับ นี่ครับ ทุกคน นี่ครับ สดๆร้อนๆไปเลย นี่ครับใส่ทั้งตัวมันเลย แล้วก็กิน อร่อยมากอันนี้คือมะนาวนะครับทุกคน ไม่ไหวไม่ไหวมะนาวนะมันเปรี้ยวก่อนนะครับ นี่ครับมันยังมีอยู่นะครับเนี่ย มันจะมีหัวนะครับ แล้วก็ตัวของมันพวกขาเนี่ยผมกินหมดแล้วนะครับ ยังเหลือแต่ขาที่มันเนี่ยมันก็จะมีเนื้อนะครับ เพราะว่าตอนนี้เผ็ดมากนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันแล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะกลับไปอาบน้ำที่โอซุโกต่อนะทุกคน คือว่าตอนนี้ผมไปแล้วทุกคน โอ้ยอิ่มกันแล้วทุกคนตอนนี้ถ้าใครอยากกินก็กินไปนะครับผมเอาไว้ตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้เราก็พอแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นบนดอยกันต่อนะครับทุกคนตอนนี้ผมลงมาตรงจุดที่มัน ลึกที่สุดนะครับก็เมื่อกี้ผมได้ลงเขามาก็ประมาณ โอ้หนึ่งกิโลเกินหนึ่งกิโลกว่านะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้วทุกคนสวัสดีครับ